รายการสนามเป้าบรรเทาทุกข์เราอาสาเป็นสื่อกลางแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนออกอากาศทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 13:30 น.ทางททบ 5 สนามเป้าบรรเทาทุกข์เปิดช่องทางขอรับการช่วยเหลือร้องเรียนร้องทุกข์ปรึกษาข้อกฎหมายโทรได้ที่สายด่วน 081-715-9551 ถึง 3 หรือ LineID @stv5 ทุกความเดือดร้อนเราพร้อมช่วยเหลือ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะพบกับปุ๊ก ONUMA เกษตรพืชผลในรายการสนามเป้าบรรเทาทุกข์ค่ะวันนี้เราพบกันนะคะจันทร์ที่ 15 กรกฎาคม 2567 ค่ะมาช่วยเหลือกันนะคะท่านผู้ชมที่ชมอยู่ใครมีปัญหาลำบากเดือดร้อนขอให้รีบติดต่อเข้ามาที่รายการของเราได้เลยนะคะเราพร้อมช่วยเหลือค่ะหมายเลขโทรศัพท์ขึ้นหน้าจอแล้วนะคะ 0817159551 ถ้าต่อไม่ติดนะคะก็ไป 0817159552 หรือ 0817159553 ก็ได้นะสังเกตนะท่านผู้ชมเปลี่ยนแต่เฉพาะตัวท้ายเท่านั้นก็ติดต่อกันได้ค่ะหรือว่าจะสแกน QR Code ที่ขึ้นหน้าจอตอนนี้ก็ได้นะจะได้ช่วยกันหลายเรื่องนะคะที่เราจะคุยกันเรื่องแรกเลยนะเป็นหนี้พนันฟุตบอลนะเพิ่งเสร็จสิ้นไปเมื่อคืนนี้นะคะไม่จ่ายได้ไหม หนี้บอลไม่จ่ายได้ไหมนะแล้วถ้าเกิดเจ้าหนี้ตามมาทวงหนี้ตามมากระทืบเนี่ยจะให้ทำอย่างไรต้องติดตามคำตอบในรายการของเรานะฮะแล้วก็ยังมีประเด็นความคืบหน้าเกี่ยวกับบริษัททัวร์ที่เทนักท่องเที่ยวนะฮะจะไปเที่ยวเมืองนอกนะจ่ายเงินครบแต่บินไม่ได้นะตอนนี้จับตัวบริษัททัวร์นั้นได้แล้วนะฮะกรรมการบริษัททัวร์นั้นได้แล้วค่ะแล้วจะเป็นยังไงต่อต้องติดตามนะฮะรวมไปถึงกรณีเรื่องของนักโทษชายนะคะที่บอกว่าถูกวางยาขืนใจนะคะตอนนี้เขาไปร้องสภาทนายความในพระบรมราชูปถัมภ์แล้วค่ะสภาทนายความจะช่วยเหลือได้ไหมอย่างไรติดตามเรื่องนี้กันได้ค่ะแล้วก็รวมไปถึงเรื่องของกระทรวงดีนะคะตอนนี้มีปฏิบัติการด่วนยึดทรัพย์นะคะ360 กว่าล้านบาทได้นะแล้วหลายคนก็คงอยากจะรู้ว่า 360 ล้านบาทถ้าเราเป็นผู้เสียหายเรามีสิทธิ์ได้เงินตรงนั้นคืนไหมนะทั้งหมดนี้ติดตามได้ใน1ชั่วโมงกับสนามเป้าบรรเทาทุกข์ค่ะแล้วก็วันนี้นะท่านผู้ชมคะเรามีอาจารย์ผู้เชี่ยวชาญค่ะจากสภาทนายความในพระบรมราชูปถัมภ์มาช่วยเหลือเรานะฮะในการให้คำแนะนำด้านข้อกฎหมายค่ะอาจารย์วีรศักดิ์โชติวานิชนะคะท่านเป็นอุปนายกฝ่ายเทคโนโลยีและสารสนเทศแล้วก็เป็นรองโฆษกของสภาทนายความด้วยค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์ค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ
นะคำถามแรกต้องถามอาจารย์เลยค่ะอาจารย์คะเมื่อคืนนี้อาจารย์เชียร์ทีมอะไรคะ <laughs> ได้ดูไหมคะอาจารย์
ไม่ได้ดูครับ
อ๋ออาจารย์บอกผมเป็นกรรมการใช่ไหมฮะไม่เข้าข้างใดใช่ไหมไม่เชียร์ใช่ไหมฮะ
แต่รู้ผล ครับแต่รู้ผล
แต่รู้ผลนะฮะก็แสดงความยินดีด้วยนะฮะสำหรับใครที่เชียร์ทีมอะไรคะอาจารย์คะ
กระทิงดุ
กระทิงดุสเปนใช่ไหมคะ
สเปนครับสเปน
ก็ได้แชมป์ไปแล้วนะฮะแต่ประเด็นปัญหามันอยู่อย่างนี้ค่ะอาจารย์หลายคนบอกเอาแล้วครับอาจารย์หนี้มาแล้วครับ ไม่จ่ายได้ไหมอาจารย์มันเยอะอะ มันหลายคู่อะอาจารย์
คือ อย่างนี้นะครับว่าประเทศไทยเรานั้นเนี่ย การพนัน เราต้องมีใบอนุญาต
อือหือ
ฟุตบอลเนี่ยเราไม่มีใบอนุญาต
ค่ะ ค่ะ
ให้เล่นนะครับเพราะงั้นการพนันทุกชนิดที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายเนี่ยเป็นบุญหนี้ที่ผิดกฎหมายเป็นโมฆะ
ไม่ต้องจ่าย
คือมันไม่มีผลที่จะไปฟ้องร้องบังคับคดีได้นะครับแต่ถามว่าแนะนำให้จ่ายหรือไม่จ่ายอันนี้เนี่ย
อ๋อ
คงแนะนำลำบากนะครับ
อาจารย์คะแสดงว่าถ้าเจ้าหนี้เขาขู่ว่าเดี๋ยวผมจะไปแจ้งความไม่ต้องกลัวเลย
คือเจ้าหนี้ขู่ว่าจะไปแจ้งความนั้นเนี่ยครับลูกหนี้ไม่ต้องไปกลัวครับเพราะว่าเจ้าหนี้ไม่กล้าไปแจ้ง
แจ้งไม่ได้
ถ้าไปแจ้งเมื่อไหร่ตำรวจก็
จับ
ควบคุมตัวเมื่อนั้นนะครับทีนี้ถ้าเจ้าหนี้เนี่ยไปทวงถามหนี้กับลูกหนี้นะฮะ
อาจารย์คะ ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นหนี้นอกระบบหนี้ชอบด้วยกฎหมายหรืออะไรก็แล้วแต่ถ้า
นี่ฟุตบอล
ไปทวงถามในลักษณะที่ข่มขู่นะฮะมันก็จะมีความผิดตามพรบการทวงถามหนี้ ถ้าถึงขั้นทำร้ายร่างกายเขาเนี่ยนอกจากผิดพรบทวงถามหนี้แล้วเนี่ย
ค่ะ
ยังผิดประมวลกฎหมายอาญาอีกด้วย นะครับเพราะงั้นแล้วเนี่ย ดีที่สุดนะครับอย่าให้ก่อให้เกิดหนี้
ค่ะ
การพนันเลยครับ
แต่ถ้าเราโดนข่มขู่จากการที่เราเป็นหนี้บอลอย่างนี้เราไปแจ้งตำรวจได้ไหมฮะอาจารย์
ได้ครับ
ได้
ได้ครับเราไปแจ้งตำรวจได้ครับเพราะว่า
ค่ะ
ตัวคนที่มาข่มขู่เรานั้นเนี่ยก็เป็นผู้กระทำความผิดอย่าไปกลัวครับว่าถ้าเราไปแจ้งตำรวจแล้วเนี่ยเดี๋ยวตำรวจจะมา
จับเราหรือเปล่า
เอาไปด้วยนะเรื่องการพนันเนี่ยผมคิดว่าเรื่องนี้เนี่ยเลิกคิดได้แล้วนะครับเราจะต้องเอาคนที่กระทำความผิดมากกว่าเรานะมาลงโทษให้ได้
ค่ะนะฉะนั้นใครที่มีปัญหาเรื่องหนี้พนันบอลหรือว่าหนี้สินอื่นปรึกษาเข้ามาที่รายการสนามเป้าบรรเทาทุกข์ได้นะฮะเดี๋ยวช่วง
ครับ
3 ของรายการเราวันนี้ก็จะมีในเรื่องของการกวาดล้างนะฮะจับพวกเว็บต่างๆที่เกี่ยวกับการพนันโดยเฉพาะอย่างยิ่งพนันบอลด้วยนะฮะแต่ว่าตอนนี้นะท่านผู้ชมคะเราก็จะมาติดตามความคืบหน้าค่ะอาจารย์คะอาจารย์วิศักดิ์คะเรามาติดตามข่าวกันนะฮะเกี่ยวกับเรื่องของทางท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาค่ะ
ครับ
ท่านเสริมศักดิ์พงษ์พาณิชย์นะตอนนี้ท่านก็เร่งรัดอย่างยิ่งในเรื่องของกรณีบริษัททัวร์นะฮะที่ขายทัวร์ไปแล้วปรากฏว่าไม่สามารถพานักท่องเที่ยวไปเที่ยวตามโปรแกรมได้นะฮะก็มีเข้ามาเรื่อยๆลำพังรายการสนามเป้าบรรเทาทุกข์ของเราก็รับแจ้งไปหลายรายแล้วนะฮะแล้วล่าสุดค่ะเมื่อวันที่ 9 กรกฎาคมนะมีข่าวว่าทางเจ้าหน้าที่ตำรวจสามารถไปจับตัวกรรมการบริหารบริษัททัวร์แห่งหนึ่งได้ นะคะแล้วที่สำคัญอย่างท่านผู้ชมคะเป็นบริษัททัวร์ที่เคยมีคนมาร้องเรียนในรายการกับเราด้วยนะพวกเราก็ดีใจนะเพราะว่าทุกคนที่เขามาแจ้งเรื่องทุกข์ร้อนในรายการกับเราเราก็อยากให้มีความคืบหน้าค่ะในกรณีนี้นะคะท่านผู้ชมคะทางรายการเองก็เลยประสานไปยังผู้ที่เกี่ยวข้องมาร่วมพูดคุยกันนะฮะในส่วนของท่านแรกค่ะก็คือทางท่านรองประธานมูลนิธิรณรงค์ทวงคืนความยุติธรรมในสังคมนะฮะคุณรภัสสิทธิ์ ภัทรสิริชัยสินนะคะเป็นตัวแทนผู้เสียหายด้วยสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะท่านที่2นะฮะก็คือทางคุณนิธิวัฒน์ ศรีสวัสดิ์ค่ะเป็นนายทะเบียนธุรกิจนำเที่ยวและมัคคุเทศก์สาขาภาคกลางกรมการท่องเที่ยวนะฮะวันนี้ท่านอธิบดีมอบหมายให้มาแทนด้วยนะคะสวัสดีทั้งสองท่านค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะคือเรื่องราวนะฮะท่านผู้ชมครับเมื่อวันที่ 4 เมษายนใช่ไหมฮะคุณรภัสสิทธิ์นะ
ครับ
ก็พาผู้เสียหายมาร้องเรียนในรายการกับเราบอกว่ามีบริษัททัวร์
อืม
ชื่อว่าบริษัทคาร์บเจอร์นี่
ครับ
ใช่ไหมคะ
ครับ
ได้ขายทัวร์ให้กับ นักท่องเที่ยวนะเขามากันเป็นกลุ่มบริษัทเลยใช่ไหมฮะตอนนั้น
ครับ ตอนนั้นมากันเป็นกลุ่มเลย
มา
แล้วก็
ค่ะ
มีทั้งผู้ที่เป็นประชาชนทั่วไปที่ซื้อทัวร์ แล้วก็บริษัททัวร์ที่ได้รับผลกระทบด้วยตอนนั้นเนี่ยตัวเลขมูลค่าประมาณสัก
ค่ะ ค่ะ
30-40 ล้าน
คือรวมๆกันแล้ว
รวมๆกันทั้งหมดที่เสียหาย
ใช่ไหมคะ
แต่ว่า
อืม
มันก็มีหลายคนนะครับที่แยกย้ายกันไปแจ้งความ แต่ว่าทีนี้ก็เลยมารวมตัวกัน แล้วเราก็เลยโทรประสานไปที่ทางตำรวจปคบ
ค่ะ
นะครับ ถึงท่านผู้การ แล้วเราก็เลยไปยื่นเรื่อง วันนั้นเนี่ยท่านก็ดีมากเลย สอบปากคำเลย
อือฮึ
นะครับ ก็เลยเป็นที่มาของหมายจับ
ค่ะ
ในเดือนที่ผ่านมา แล้วก็จับกลุ่มได้
ค่ะเพิ่งจับกุมกันไปได้เมื่อวันที่
ครับ
9 กรกฎาคมเนี่ยนะแต่เห็นข้อมูลบอกว่าจับได้นะ1คนแต่รู้สึกว่ามีผู้ที่เกี่ยวข้องมากกว่านั้นด้วย
ครับ มากกว่านั้นนะครับ
ค่ะ
ก็กรรมการทั้งหลายเอ่ย คนที่เกี่ยวข้องในบริษัทนี้เอ่ยนะครับ
ค่ะ
ต้องขอบคุณเลยจริงๆ วันนั้นที่มีผู้เสียหายเข้ามาปั๊บเนี่ย ทางตำรวจท่องเที่ยวนะครับ
ค่ะ
พี่ปุ๊กครับ
ค่ะ
ตำรวจท่องเที่ยวโดยฝ่ายสืบสวน เขาก็เดินทางลงมาประกบเลยนะ
อือฮึ ค่ะ
มาทำข้อมูลแผนผังนะครับ บริษัทนี้กรรมการเป็นใคร ใครเกี่ยวข้องเงินไปที่ไหนบ้าง
อืม ค่ะ
เขาก็นำข้อมูลตรงนี้ไปให้พนักงานสอบสวนของปคบ และที่สำคัญไม่ยิ่งหย่อนไปกว่ากันเลยก็คือรายการสนามเป้าบรรเทาทุกข์ อันนี้ผู้เสียหายเขาฝากขอบคุณมา
ค่ะ
เพราะว่ามาร้องเรียนแล้วก็มาช่วยกันติดตามคดี
อืม ค่ะ
เพื่อไม่ให้คดีมันเงียบ
ค่ะ อือฮึ
ให้พนักงานสอบสวนเขาได้รีบทำแล้วก็ลากตัวผู้กระทำความผิดมาลงโทษ
ค่ะ เห็นบอกว่าพอจับตัวผู้กระทำความผิดได้นะท่านผู้ชมอาจารย์วิรศักดิ์คะทางผู้กระทำผิดเนี่ยเขาบอกว่าเขาได้รับเงินแค่100,000
ครับ
ในการให้มาเป็นกรรมการเขาไม่รู้เรื่องเลยนะและที่สำคัญคนที่จ่ายเงินให้เขาตอนนี้ไปต่างประเทศแล้วนะฮะในกรณีนี้อาจารย์วิรศักดิ์คนที่เป็นนอมินีใช่ไหมฮะเราใช้คำว่านอมินีเขาต้องรับโทษอย่างไรบ้างแล้วคนที่เป็นตัวการจริงเนี่ยหนีไปต่างประเทศแล้วในทางคดีจะทำยังไงฮะอาจารย์คะ
คือจริงๆแล้วเนี่ยครับในเรื่องนี้เอาพูดถึงความรับผิดก่อนนะ
ค่ะ
มันเป็นเรื่องธรรมดานะที่ผมมองว่าพอมันเกิดเหตุมาแล้วเนี่ย ผู้ต้องหาหรือผู้กระทำความผิดก็จะมักจะหาข้ออ้าง นะในการที่จะให้ตัวเองรับผิดน้อยที่สุดหรือไม่ต้องรับผิดเลยนะเช่นกรณีบัญชีม้าเนี่ย
ค่ะ
นะแล้วพอถูกจับได้เนี่ยบอกว่ารับค่าจ้างแค่ 3,000 ไปเปิดบัญชีม้าแต่ความเสียหายที่ผู้เสียหายได้รับเนี่ยมันมาก จะมาปฏิเสธอย่างนี้ไม่ได้
ค่ะ
นะครับประการที่2ก็คือว่า ความรับผิดนั้นเนี่ยมันก็เท่ากับตัวการนั่นแหละครับนะ
มีส่วนร่วมด้วยเหรอคะอาจารย์
ก็คือเท่ากับว่ามีส่วนร่วมในการกระทำความผิดไม่ใช่แค่ผู้สนับสนุนนะครับ
ค่ะ
เพราะผู้สนับสนุนเนี่ยในประมวลกฎหมายอาญานั้นเนี่ยให้รับผิด2ใน3 ของความผิดของตัวการ
ค่ะ
แต่มีกฎหมายบางประเภทเนี่ยให้ผู้สนับสนุนเนี่ยรับผิดเท่าตัวการเช่นพรบอุ้มหายนะฮะแต่กรณีนี้
อ๋อค่ะ
ไม่ใช่รับผิดเพียงผู้สนับสนุนนะ เป็นตัวการนะครับในการกระทำผิดเพราะตัวเองเข้ามามีอำนาจเป็นกรรมการบริหารต่างๆด้วยทีนี้คนที่หลบหนีไปอันนั้นก็เป็นเรื่องของเจ้าหน้าที่ฝ่ายบ้านเมืองที่จะต้องไปติดตามจับกุมมานะครับเพราะกรณีนี้นั้นเนี่ยมันเข้าลักษณะมูลฐานฉ้อโกงประชาชน
ค่ะ ค่ะ
ฉ้อโกงประชาชนเนี่ยนะครับมันเป็นมูลฐานหนึ่งในความผิดที่ปปงเนี่ยสามารถเข้ามาดำเนินการในการตรวจอายัดทรัพย์สิน
ค่ะ
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าเจ้าหน้าที่ดำเนินการอย่างจริงจังเนี่ยผมคิดว่าก็ต้องประสานในการที่จะเอาตัวผู้ที่หลบหนีไปเนี่ยมาลงโทษในขณะเดียวกันนั้นเนี่ยทรัพย์สินของเขาที่อยู่ในประเทศไทย ในเมื่อมันเป็นความผิดมูลฐานของปปงก็ต้องใช้มาตรการของปปงเนี่ยเข้าไปตรวจยึดอายัดไว้ก่อนนะฮะ
ทรัพย์สินในที่นี้หมายถึงคนที่บอกว่าตัวเองเป็นนอมินีถูกจ้างมาก็ต้องรวมทรัพย์สินคนนี้ด้วยใช่ไหมฮะอาจารย์ไม่ใช่แค่ทรัพย์สินคนที่หนีไปเมืองนอกใช่ไหมฮะอาจารย์
คือ ทั้งทรัพย์สินของคนที่หนีไปเมืองนอกแล้วก็ทรัพย์สินของคนที่อยู่
ที่ถูกจับ
นะครับแล้วผู้ที่เกี่ยวข้องนะครับเพราะถ้าเข้าสู่กระบวนการในเรื่องของการฉ้อโกงประชาชนนะอย่างที่ผมย้ำแล้วว่ามันเป็นมูลฐานของปปง
ค่ะ ค่ะ
นะฮะเพราะงั้นแล้วเนี่ยก็สามารถที่จะให้ทางปปงเนี่ยตรวจยึดอายัดไว้ก่อนได้เลยนะครับไม่ต้องรอผลคดี
ค่ะ ค่ะอันนี้ทำให้คนที่เป็นผู้เสียหายใจชื้นขึ้นมาหน่อยนะฮะคราวนี้ต้องถามทางกรมการท่องเที่ยวด้วยนะฮะเพราะว่าในส่วนของทางกรมการท่องเที่ยวดูแลบริษัททัวร์นะฮะเราร่วมพูดคุยกันมาหลายครั้งหลายครานะฮะทางท่านนิธิวัฒน์เรามีความคืบหน้ายังไงไหมกรมการท่องเที่ยวเดี๋ยวนี้เรามีมาตรการมีระบบป้องกันบริษัททัวร์มาหลอกนักท่องเที่ยวมาโกงนักท่องเที่ยวได้ยังไงบ้างไหมฮะท่าน
นะครับอันนี้
ครับ ขออนุญาตนำเรียนอย่างนี้นะครับยังไม่เท้าความที่ว่ามาตรการเดิมๆนะครับขอเป็นเรื่องใหม่เลยแล้วกันก็คือหลังจากที่ต้องขอบคุณรายการก่อนเลยว่าผู้มาร่วมรายการได้ให้ข้อมูลคราวที่แล้วเนี่ยก็เป็นประโยชน์ของการท่องเที่ยวอย่างมากนะครับท่านอธิบดีและผู้บริหารเนี่ยก็ได้จัดทำข้อมูลแล้วก็ จัดทำวิธีการหลายวิธีการไม่ว่าจะออกเป็นระเบียบร่างระเบียบให้ฝ่ายกฎหมายออกร่างระเบียบหรือกฎกระทรวงเพื่อนำเสนอบอร์ดแล้วก็ตอนนี้ ว่าทำยังไงให้ wholesale มาร่วมรับผิดชอบกับ resale ก็คือผู้ขายรายใหญ่ผู้ธุรกิจ
อ่าค่ะ
นำเที่ยวรายใหญ่เนี่ยมาร่วมรับผิดชอบด้วย
ดีค่ะ ค่ะ
ก็ได้มีการนำเสนอในหลายรูปแบบ ซึ่งผมไม่ขอลงรายละเอียดนะครับ แล้วก็นำเสนอบอร์ดไป
ค่ะ
ครับอันนี้ประเด็นที่ 1 ประเด็นที่ 2 ที่ทางรายการได้ให้ข้อมูลก็คือว่าต้องการเปิดเผยข้อมูลแบบเรียลไทม์อันนี้ก็ทางกระทรวงก็ได้จัดทำรายละเอียด ก็นำเสนอเข้าบอร์ด ซึ่งบอร์ดได้ประชุมแล้วก็คือมีมติให้กลับไปทบทวน
อ๋อ
เพราะว่ามันมีทั้งฝ่ายที่เห็นด้วยและไม่เห็นด้วย แล้วมีผลกระทบในวงกว้าง ก็เลยให้กลับมาทบทวนให้ไปศึกษารายละเอียดให้รอบคอบอีกครั้งหนึ่งเพื่อนำเสนอ
ถามนะดิฉันขออนุญาตถามท่านตอบได้ตอบตอบไม่ได้ไม่เป็นไร
ครับ ครับ
ถ้าเกิดเขาบอกว่าให้เอามาทบทวนเพราะว่ามีผลกระทบในวงกว้าง
ครับ
อธิบายนิดหนึ่งได้ไหมครับผลกระทบที่อาจจะเกิดขึ้นคืออะไรถ้าเราเปิดเผยชื่อบริษัทที่มาหลอกนักท่องเที่ยวจริงอยากรู้ด้วยค่ะท่าน
ครับ เปิดเผยชื่อก็คืออาจจะเป็นผลกระทบต่อ การดำเนินการธุรกิจ
ระยะยาวเขาจะทำมาหากินไม่ได้
คือนำเรียนอย่างนี้ครับพอมีการร้องเรียนปุ๊บ
ค่ะ
ถ้าแบบ real time จะเห็นเลยว่าร้องเรียน แต่บางทีเนี่ย
เขาขายอยู่
มันเป็นเรื่องเล็กน้อย แต่เขาก็รับผิดชอบอย่างเงี้ยครับแต่ชื่อมันจะโชว์แล้วว่าเขาถูกร้องเรียน พอถูกร้องเรียนปุ๊บเนี่ยพอแบบ real time พอใครจะมาซื้อทัวร์ต่อเขาก็ไม่ซื้อ พอไม่ซื้อมันก็เกิดสภาพคล่อง มันเขาก็
สภาพไม่คล่องอืม
ใช่สภาพไม่คล่อง <laughs> เกิดสภาพไม่คล่อง
อ่าฮะ
คนไม่มาซื้อทัวร์มันก็ทำให้เกิดการดำเนินธุรกิจไปไม่ได้ แล้วก็อาจจะทำให้เกิดการแข่งขันหรือการกลั่นแกล้งกันได้อะไรเงี้ยแล้วก็ต้อง
อืมอืม
ในทางข้อเท็จจริงเนี่ย
ก็มีเหตุผลค่ะ
บริษัททัวร์หลายๆหลายๆบริษัทเนี่ยเขาอาจจะมีเรื่องร้องเรียนมาตลอดก็จริงแต่มันเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆแล้วเขารับผิดชอบตลอด ถึงแม้ว่าเขาจะไม่ผิดหลาย ๆ บริษัทเขาก็รับผิดชอบมาตลอด ถึงแม้เขาจะมีเรื่องร้องเรียนก็ตาม มันก็มีลักษณะแบบนี้ด้วย
ถ้าอย่าง
แล้วก็ลักษณะที่ว่าบางบริษัทไม่ได้รับเรื่องไม่เคยมีเรื่องร้องเรียนเลย
ค่ะ ค่ะ
แต่ปรากฏว่าทำมา 5 ปีและปีที่5เนี่ยโกงเป็นมโหฬารเลยก็มี
ค่ะ
เพราะฉะนั้นมันก็เลยฟันธงโดยพฤติกรรมมันฟันธงลงไปไม่ได้ มันก็เลยยังถกเถียงกันอยู่ว่าต้องหาจุดกึ่งกลางให้ได้ ตอนนี้ก็คือที่กระทรวงที่กรมเนี่ยก็มีการเชิญผู้ที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็น
ค่ะ
สมาคมต่างๆเนี่ยหลายกรรมหลายวาระซึ่งก็ถกกันแล้วก็พอสมควรครับก็แทบจะไม่ได้หยุดเลย
อ่ะถ้าฟังเหตุผลอย่างนี้ก็เข้าใจกันได้นะ
ครับ
ท่าน รภัสสิทธิ์มีข้อเสนอแนะไหมในฐานะเรารับแจ้งจากผู้เสียหายลูกทัวร์เยอะพอฟังเหตุผลของกรมการท่องเที่ยวที่ไม่สามารถเปิดเผยชื่อแบบ
ครับ
ทันทีทันใด ได้เวลาบริษัทนั้นถูกร้องเรียน
real time อืม ครับจริงๆพอมันเกิดเรื่องร้องเรียนขึ้นมาเนี่ยนะครับ
ค่ะ
มันเกิดความเสียหายมูลค่าเยอะ ทีนี้เนี่ยมันจะมี เป็นบันไดหรือเลเวลไหมครับว่าบริษัทนี้เนี่ยถูกร้องเรียนเข้ามาอยู่ในระดับนี้ในระดับนี้เพื่อเตือนให้กับผู้บริโภคที่ไปซื้อทัวร์หน่อยเพราะอย่าลืมว่า
ค่ะ
คนที่ไปซื้อทัวร์เนี่ยเขาอาจจะเก็บตังค์มาทั้งชีวิตนะครับบางทีเขาอาจจะไปเที่ยวที่ยุโรปหรือไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยนะครับท่านอาจจะไปพิจารณาดูข้อนี้นิดหนึ่งว่าควรจะถ้าเปิดเผยทีเดียวไม่ได้โป้งอาจจะมีผลกระทบ
อือฮึ
ครับ
อาจจะมีเลเวลหน่อยไหมครับ1 2 3 4
ใช่
อยู่ในระดับนี้เปิดเผยได้ในระดับ1 2ในทางกรมอาจจะพิจารณาก่อนอะไรประมาณนี้นะครับ
ครับครับ
อย่างเช่นถ้าเกิดไปเที่ยวแต่เที่ยวไม่ครบอ่ะยังไม่เปิดเผยก็ได้แต่ถ้าเกิด
อืม ครับ
จ่ายเงินไปแล้วแล้วถึงเวลาบินไม่ได้แล้ววงเงินมากกว่า10 ล้านอันนี้เปิดเผยเถอะอย่างนั้นหรือเปล่าคะ
เออ
ครับก็คือตอนอันนี้เป็นประเด็นที่ดีเลยครับเพราะว่าอันนี้ก็มีการถกเถียงกันเพราะว่าที่เชิญมาก็มีผู้ที่เชี่ยวชาญทั้งนั้นอันนี้ก็
ครับ
อา
เป็นประเด็นหนึ่งที่เขาก็ยกขึ้นมาพูดในที่
ใช่ไหมคะ
อืม
ประชุมเขายกขึ้นมาพูดกันแล้ว
ครับ
ทีนี้ประเด็นของผมอันนี้ความเห็นส่วนตัวนะ
อ๋อ ยินดีค่ะ
ประเด็น ที่ยังลงกันไม่ได้ผมว่าเป็นเรื่องของการยอมรับมากกว่า
อืม
ยอมรับกติกามากกว่าตอนนี้ทางกรมต้องพยายามคุยและทำความเข้าใจ ให้ทุกฝ่ายเนี่ยยอมรับกติกานี้ให้ได้
เป็นกรรมการนะ
ใช่ใช่ครับต้องยอมรับกติกานี้ให้ได้เพราะว่าเรื่องมาตรการต่างๆเนี่ยผมเชื่อว่าทางกรมเนี่ยได้รวบรวมจากผู้ที่เกี่ยวข้องรวมทั้งที่ได้จากรายการด้วยซึ่งเป็นประโยชน์เป็นอย่างมากนะครับ
<laughs> อา อือฮึ ค่ะท่านนิติวัฒน์ถามหน่อยนะฮะที่บอกว่าเสนอบอร์ดนี่เสนอบอร์ดวันไหนคะ
ผมจำวันไม่ได้ครับแต่ว่าเป็นคราวที่แล้วครับ
เป็นข่าวที่บางข้อก็คือให้มาทบทวนคือข้อนี้แต่ข้อที่อนุมัติเลยมีไหมฮะข้อที่เห็นอนุญาตว่าไปดำเนินการได้เลย
ครับเป็นคราวที่แล้ว ครับ จะ นำเสนอ2ประเด็นครับก็คือประเด็นแรกก็คือที่บอกว่าจะออกกฎระเบียบหรือกฎกระทรวงเพื่อให้
สองประเด็นอือฮึ
wholesale เนี่ยมามีส่วนรับผิดชอบ
อันนี้บอร์ด
อันนี้ก็ให้ทบทวนก็คืออันที่2เปิดเผยก็ให้ทบทวนก็คือยังไม่ผ่านทีนี้มาตรการ
อ๋อ
อืม
ปัจจุบันเนี่ยก็เลยกรมการท่องเที่ยวก็เลยกลับมาว่าจะทำบัญชีรายชื่อให้กับ
เดี๋ยวก่อนขออนุญาตนิดหนึ่งท่าน
ครับผม
ข้อ2เนี่ยที่ทบทวนท่านผู้ชมอาจารย์วิศักดิ์นึกภาพเราเข้าใจนะถ้าเขาผิดเล็กผิดน้อยมาเปิดเผยเขาเดี๋ยวเขาจะมาหากินลำบากนี่เข้าใจแต่อันแรกที่บอกว่าบริษัท
ครับ
wholesale ใหญ่ๆนะที่เวลาใครขายทัวร์ได้อาจารย์วิศักดิ์นึกออกนะท่านผู้ชมเล็กๆขายปุ๊บก็ส่งบริษัทใหญ่เล็กๆขายปุ๊บเพราะมันไม่เต็มกรุ๊ปอะนะฮะก็ส่งไปรวมกัน
ครับ
ถ้าก็บอกว่าบริษัทใหญ่ต้องมาร่วมรับผิดชอบด้วยกรณีที่ไม่ได้บินอันนี้บอร์ดเขามีข้อคิดเห็นยังไงก็ถึงให้มาทบทวนอยากรู้ด้วยท่าน
คืออันนี้เรียนตรงๆนะพอดีผมไม่ได้อยู่ในบอร์ดพอดีไม่ได้อยู่ในบอร์ดก็เลยไม่ทราบไม่ทราบเหตุผลนะแต่ว่าถ้าเหตุผลส่วนตัวผมน่าจะมันน่าจะมองมันน่าจะเกี่ยวกับลักษณะว่า
อ๋อ ค่ะ
ผมว่า wholesale เนี่ยเขาก็ยินดีที่จะรับผิดชอบแต่ตอนนี้น่าจะอยู่ที่ว่าจะรับผิดชอบแค่ไหนตรงนี้มากกว่าเพราะว่า resale เนี่ยทุกวันนี้
อื ม
ก็คือทำหน้าที่เหมือนนายหน้ามากกว่าคือจะเอาแบบลักษณะนายหน้าหรือจะเอาลักษณะตัวแทนเลยอย่างเงี้ยครับน่าจะเป็นเรื่องตรงนี้ที่ยังตกลงกันไม่ได้มากกว่า
ใช่ค่ะ ค่ะ
ครับครับครับ
อาจารย์วิศักดิ์มีมุมมองยังไงไหมฮะในแง่ของความรับผิดชอบในกรณีเช่นนี้
คือเรื่องนี้นะครับผมว่ามันต้องตระหนักเพราะว่าบางครั้งเองเนี่ยความรับผิดชอบเนี่ยมันนำไปสู่การประกอบธุรกิจในระยะยาวด้วย
ใช่ใช่ใช่ครับ
นะครับเพราะถ้าหากว่าไปให้ ตัวบริษัทใหญ่เนี่ยนะฮะที่รับมาจากบริษัทเล็กๆเนี่ย ให้เขารับผิดชอบสูงเนี่ย
ครับ
เขาอาจจะไม่ยอมเสี่ยงละต่อไป
ใช่ใช่
ที่พอไม่ยอมเสี่ยงต่อไปเนี่ยผลกระทบเนี่ย มันก็อาจจะเป็นผลกระทบ ที่เรายังไม่คาดคิดณเวลานี้นะครับ
ครับ
ผมคิดว่าเรื่องนี้มันต้องรอบคอบพอสมควร
แล้วทุกวันนี้
แทนที่ว่าผู้บริโภคจะได้ประโยชน์
ค่ะ
อืม
ถ้าออกมาตรการที่เข้มเกินไป
ค่ะ
ผู้บริโภคเนี่ยอาจจะ
เสียประโยชน์แทน
มีผลประโยชน์
ครับ
ที่เสีย
อ๋อ
ครับ
ไปก็ได้
แล้วทุก
ใช่
เรื่องนี้
วันนี้บริษัทเล็กหรือว่าบริษัท wholesale รับผิดชอบครับเวลาที่บินไม่ได้
resale หรือบริษัทเล็กครับ บริษัทเล็ก
บริษัทเล็กรับผิดชอบกว่าทุกวันนี้อาจารย์
บริษัทเล็กรับผิดชอบ
ไม่ใช่บริษัทใหญ่รับผิดชอบนะแต่บริษัทเล็กเขาอยากให้บริษัทใหญ่มาร่วมรับผิดชอบกับเขาด้วยใช่ไหมฮะท่าน
ใช่ครับ
เพราะเขาทำอะไรไม่ได้เขาแค่ขายส่งเขาได้กำไรหัวละ800ค่ะ
ใช่ใช่ประมาณนี้ครับ
แต่ว่าไอ้เงินก้อนใหญ่ของทัวร์ชุดนั้นเนี่ยนะฮะ20,000 30,000แล้วแต่เที่ยวประเทศไหน
ฮะ
wholesale เป็นคนรับไปทัวร์ใหญ่เป็นคนรับไปเนี่ยอาจารย์
ใช่ครับ
ครับ
ทีนี้ปัญหาเนี่ยทีนี้
นั่นแหละ
ผมคิดว่าเรื่องนี้มันจะต้องไปวิเคราะห์ให้ดีว่า
ค่ะ
เหตุผลของบริษัทใหญ่ ที่เขายังไม่รับผิดชอบตอนนี้เนี่ยเขามีเหตุอะไร
ค่ะ
นะแล้วเหตุนั้นเนี่ย มันมีผลในระยะยาวแค่ไหนหรือวงกว้างแค่ไหน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่สุดท้ายแล้วนั้นเนี่ยผมคิดว่ามันจะต้องพบกันครึ่งทาง นะครับ
จะได้อยู่ได้โดยทั่วกัน
ใช่ครับ
นะคะอย่างทางคุณรภัสสิทธิ์เองนะรับเรื่องร้องเรียนเยอะๆนะพอฟังความคืบหน้าของทางกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬานะอย่างที่คุณนิธิวัฒน์เล่ามาเนี่ยมีข้อเสนออะไรเพิ่มเติมไหมเราตัวแทนภาคประชาชนเนี่ยฮะ
ครับ ครับ ข้อเสนอก็คืออยากจะให้ฝ่ายที่มีอำนาจนะครับมองถึงประโยชน์ของพี่น้องประชาชน เป็นหลักเลยนะครับไม่ว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่นะครับผู้ประกอบการเนี่ยรายเล็กรายใหญ่นะครับก็ต้องมาคุยกันหาจุดกลางอย่างที่ท่านอาจารย์ว่าเมื่อสักครู่นี้นะครับพอมีจุดกลางปุ๊บมันจะได้นำไปสู่การออกระเบียบออกกฎหมายสุดท้ายแล้วมันก็คือการคุ้มครองสิทธิผู้บริโภคนะครับเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดความสูญเสียขึ้น นะครับผม
ค่ะฉะนั้นเรื่องนี้นะท่านผู้ชมครับเราก็ดีใจนะที่ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาคุณเสริมศักดิ์พงษ์พานิชให้ความสำคัญนะฮะเร่งรัดในเรื่องนี้ถ้าเร่งรัดก็คือว่ามันต้องเร็วขึ้น
ครับ
อีก 2-3 เดือนเราคืบหน้าได้ใช่ไหมฮะ
ได้ได้ครับได้
นะเอาใจช่วยเอาใจช่วยนะฮะแล้วก็ขอบคุณทางมูลนิธิรณรงค์ทวงคืนความยุติธรรมในสังคมด้วยนะที่มา
ครับ
ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนร่วมกันคืบหน้านะฮะเราก็ยินดีด้วยนะฮะมีอะไรก็แจ้งเข้ามาได้ตลอดนะคะ
ได้ครับยินดี
ค่ะกรมการท่องเที่ยวอยากฝากอะไรไหมฮะท่านนิธิวัฒน์
เอาไม่มีครับ
<laughs> ขอบพระคุณทั้งสองท่านอย่างยิ่งค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบพระคุณครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับ
นะคะเราก็เกาะ
ขอบคุณครับ
ติดกันนะในเรื่องราวของการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนช่วงหน้ามาช่วยเหลือกันต่อนะฮะท่านผู้ชมคะช่วงหน้าก็เป็นทุกข์ร้อนนะของในส่วนผู้ที่เป็นผู้ต้องขังนักโทษชายที่อยู่ในเรือนจำนะก่อนหน้านี้พวกเราได้ยินข่าวกันแล้วนะอยู่ในเรือนจำถูกขืนใจเป็นไปได้ยังไงนะฮะช่วงหน้ามาติดตามรายละเอียดในสนามเป้าบรรเทาทุกข์ค่ะ เป็นหนี้บัตรเครดิตบัตรกดเงินสดหนี้เงินกู้หนี้กยศ.กำลังจะถูกฟ้องหาทางออกไม่ได้ติดต่อมาได้ที่สนามเป้าบรรเทาทุกข์ 081-715-9551-3 ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะคะที่ติดตามชมช่อง YouTube ONUMA Channel นะคะใครที่เคยเข้ามาชมแล้วยังไม่ได้กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งอย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆกันในช่อง ONUMA Channel ค่ะ